สวัสดีค่ะพบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ
ไม่เคยเลี้ยงพ่อ ไม่เคยไปคุยกับ
วันนี้เย็นนี้
มีแต่พ่อครั้งแรกที่มานั่ง
พาชมทะเลที่เมือง
ในรอบ ในรอบตั้งแต่กี่ปีอะตั้งแต่
จันทบุรีนะคะ
ได้
เจ้าหลาวจันทบุรี
ไม่เคยกินกับใคร
ก็ตู่มีรถสุดท้ายก็พ่อ
ตอนเย็นๆค่ำๆบรรยากาศ
ก็ตู่ไม่เป็น
ใช้ชีวิตเพื่อ
สวยมากเลยค่ะน่าชมมาก
ปลอดภัย
ถึงจะกู้เงินก็กู้เงินที่ว่ามี
ใช้เฉพาะที่มันจำเป็นของตัวเอง
มีเรือประมงนะคะ ออกไดหมึก
เชื่อไหมบุหรี่ไม่ซื้อให้มันเอาได้
ได้ยินเสียงคลื่น ลมไม่แรงนะคะ แต่ว่า คลื่นได้ยินเสียงคลื่นชัดเจน
นี่ผมไม่ติด 3 วัน เลิก3 วัน
สวยงามยามค่ำ ที่ทะเลเจ้าหลาวเมืองจันทบุรีนะคะ
ไปซื้อมาเป่าเล่น
ไปแล้วก็
มาผ่อนใช้ ความจริง เงิน
มีความสุขที่ได้มาเที่ยวทะเล ปีกว่าแล้วไม่ได้มาทะเล
บ้าน
พอดีลูกชายคนโต มาหาและพามาทานอาหารทะเล
ก็สามารถ
ที่เจ้าหลาว
ได้
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ได้
หวังว่าทุกคนคง มีความสุขนะคะที่ได้ชมทะเลยามค่ำ
ถ้ามีเดือน เดือนละมวนเนาะ เดือนหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะคะ พบกันคลิป ใหม่ ต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ